นู่นเนี่ยฝั่งนี้ดูดูหมอกอ่ะ
เคยดู เออ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เรามา
เออข้างหน้าน่ะสวย
นี่บอกเขาพนมกิเลน
เที่ยวประเทศกัมพูชากันนะคะ เรากำลังเดินทาง
รู้สดชื่น
ไปพนมกุเลนนะคะ
นู่นยืนโน่นเนี่ยเมื่อแม่เมา
ออกจากเสียมเรียบตอนประมาณตีห้านะคะ
เป็นเป็นนี่
แล้วก็
แต่ยังเจ็ดแปดโมง
เดินทางมาเห็น
เจ็ดโมง
พนมกุเลนนะคะ ลิบๆแล้วนะคะ อันนี้เรากำลังจะขึ้นทางด้านหลังของพนมกุเลนนะคะ
เราจะแบกน้ำหนักเลยจะ
น้ำหนักไปเป็นโนของกรอย
หน่อย เริ่มเลยเนี่ยมันโลเรีย
นี่ค่ะ รถกำลังจะขึ้นไปนะคะก็คดเคี้ยวพอสมควรนะคะ
โอ้มีนักเรียน ขึ้นลงด้วย
บ้านในปีนั้นเลย ก็ปราแต่แต่เมียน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 ตำบลเรา
อ๋อเขาเขาซิ่งมอไซค์กันได้นะโหอัดซ้ำอีก
เมียนตำบลเรานี่
เนี่ยตอนตอนเจ้าคณะมันเทน้ำหนักเทอ่ะ
แต่หัก
นี่ค่ะ มีรถสวนบ้างนะคะ
เขาจะ
เด็กๆไปโรงเรียนนะคะ ตอนเช้า
ที่ปรับ
มันเคยโต้แต่เคยเคย
ที่ปรับ
นี่ค่ะ
ราบุญ
เนาะมันเคยโต้แต่เคยเคย
ก็ยิงมือทางยูทูบไว้
เวียกระปัว
หน่วยยิงมือทางยูทูบ
พวงมาลัยซ้ายนะคะที่นี่
แกนะลูกปูนะเมื่อตะมันชก ปูฟ้ารถตามลูกปูแต่ลูกปู
เป็นทางขึ้นเขาด้านหลังของพนมกุเลนนะคะ
เมื่อกี้ไม่ทันแล้ว
นี่บอกตั้งไปเลี้ยงของหนึ่งสามสองหนึ่งของบัตรเส้นเลยน้ำยาง
ไงพวก
ที่เราเตียมดแฉะเตียมดแฉะ
ก็ขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ
เนี่ยทะเลหมอก นี่เดี๋ยวนั้นมีทะเลหมอกด้วย
นี่แต่เกินตรงไหนลง
อากาศตอนเช้าค่ะ
แต่แต่นี่บัตร
มีหมอกบ้างนิดหน่อย นะคะ
จับเอาแล้วกัน ไม่เป็นไร
นี่แหละผาที่เรามองเห็นเมื่อกี้
รู้วิธี
นู้นตะวันสัตว์
นี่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 เห็นยอดตรง
วัด
เบะ
นั่นแหละผาที่เรามองเห็นเมื่อกี้
เก็บซัด นี่เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว ไม่เห็นแล้ว แวบเดียว
มันได้เวทเข้าไปเล่นกระรวบสัตว์
อืมเมน ครับเนี่ยโจร
เฮ้ยไม่ไปไม่ไม่
โจรตรวจสัตว์โอ้ยตัวก็ไม่อ้อย
จ้ะ
เริ่มขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะคะ
ป่ะนะ
ยังไม่ถึงนะ
หาของป่า
โอ้มี
คะ
นะ
หมู่บ้านบนยอดเขา หมู่บ้านอยู่ข้างบน
เนี่ยผ่านหมู่บ้านขึ้นมาอีกนะคะ เป็นชุมชนขนาดใหญ่เหมือนกันนะคะ มีหมู่บ้านมี อ่า บ้านช่องของผู้คนเยอะเลยค่ะ อันนี้เรามาถึงวัดพนมกุเลนแล้วนะคะ นี่ค่ะ ดูหินก้อนใหญ่นะคะ อันนี้เราก็มาทำบุญกันด้วยค่ะ
បានជុំទៅលោកញាតិគ្នាចាក់ស្លាប់ជាប់ជានិស័យបានតិចតួចជួយស្ដាងតាមកម្លាំងសទ្ធាដូចជាចង្ហាន់របស់ព្រះសង្ឃឬមួយ ក៏លោក ជាប់ជា
พระพุทธรูปนะคะ
បាន
เรามาทำบุญไหว้พระกันค่ะ
បើសិនជា តាមទាញ បានជុំហើយលោកជាប់ជានិស័យជាកឋិនទានក្តីឬមួយ
บันไดขึ้นนะคะ ด้านบนนี้ค่ะ ก็สูงพอสมควรนะคะ เราขึ้นไปไหว้พระพุทธรูปหิน พันปีนะคะ อันนี้ต้นจำปีค่ะ
นี่ก็โอมนี่
ยังมีป่าอยู่เยอะเหมือนกันนะคะ ดอกจำปีค่ะ ต้นใหญ่มากนะคะ สูงใหญ่อยู่ตรง มีเจดีย์นะคะ มีพระพุทธรูปนอนนะคะ อันนี้คุณอาค่ะ
จำปี
นี่มากับคุณอานะคะ มาทำบุญ อันนี้ค่ะ วิวไกลๆนะคะ เทือกเขาพนมกุเลนนะคะ มองไปข้างล่างนะคะ นี่ค่ะ มาทำบุญนะคะ อันนี้เป็นพระพุทธรูปนะคะ ปางสายญาตินะคะ เป็นแกะสลักจากหินทั้งก้อนนะคะ ก้อนใหญ่มากค่ะ แต่พื้นที่ด้านบนแคบนะคะ ถ่ายได้แค่นี้ค่ะ ข้างบนแคบมากค่ะ
ស្លែ
นี่ค่ะ
แล้วมาก่อนององเปลี่ยนมาก่อน
พระพุทธรูปอยู่ด้านบนนะคะอยู่บนหินเลย
แม่ มือใหญ่หมดเลย
เนี่ยตอนยืนเปิดตอนคืน
แกะจากหินก้อนใหญ่นะคะ
ตาม ทำดู
นี่ค่ะมองไปด้านล่างค่ะ
ทำดูก็ขึ้นไปเกินบ้าน ยิงจะยิง
ต้นไม้ใหญ่นะคะ เราลงมาแล้วนะคะ ด้านนี้
ธรรมดา
รอยพระพุทธบาทนะคะ นี่ค่ะ
มันถอดรูปตุกไหม
อ๋อ รองน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะ นี่ค่ะ ศิวลึงนะคะ อันนี้เราจะเดินเข้าไป
อืม
ข้างในนะคะ
ตกเจ้านี่ให้
อืม
นี่ค่ะ เข้าไปดูข้างในกันค่ะ มีแม่ค้า มีเด็ก มีอะไรขายของนะคะ แม่ค้าพ่อค้าขายของอยู่นะคะ อันนี้มีไกด์ชาวกัมพูชานะคะ แนะนำค่ะ
ថតទៅឃើញមិនជើ
จริงๆ
ចាឃើញមករីភ្នំភ្នែកច្រមុះ មុខមាត់ เยอะចា
อันนี้เหมือนรอยพระพุทธบาทเลยนะคะเนี่ย อันนี้เหมือนหน้าคนมากค่ะ
จะได้มองที่ด้วยจากเรา
นี่ค่ะ
លោកតាไปโชว์จำต้องใครกัดหยิบหมอ
อันนี้เหมือนช้างนะคะ
โชว์จำไอ้ใจดารถนำดี
รูปช้างทั้งตัว
นี่ค่ะเหมือนช้างมากเลยค่ะ เหมือนช้างหมอบเลยนะคะ หินนะคะ
ช่วงบอกนำเทียบาตำบาวคลวงเตือน
อืม
นั่นแหละ
ช่วงช่วงเรือนตรงเรือนสมัยที่แล้ว
การช่วง ประสาทกบาลสไลด์
อันนี้เราก็มาด้านนี้นะคะ
ก็มวย
ขนาด ล้างปุ๊บ
จับมือ จอมเด่น เราเออ
ไอ้นกอังบาดาลเชือดเจียงนั่นมีปรำปองเราตา
นี่ค่ะ
อืม
គេដាក់យំអង្គហើយសតបួននេះគេដាក់ផងគេចកជំនួសខាងនេះ
น่ะ
อันนี้อยู่ข้างในนะคะเข้ามา
នេះលោកតា
อ่า ลึกพอสมควรนะคะ
នេះ
อืม
เราเดินเข้ามาดูข้างในค่ะ
នៅសត បួនអង្គទេជឿជាងព្រះអង្គបារាណ
อืมเอาไปละ
នេះគេដាក់យំអង្គហើយនេះគេដាក់ អង្គចក ជំនួសខាងនេះ
มีไกด์ในวัดนะคะ พาแนะนำนะคะ
อ๋อ อ๋อนี่เนาะ
កណានៅសតបួនអង្គ
อืม
មួយ ពីរ បី បួន
ปรามองนะพระองค์
ប្រាំ
ปรามพระองค์
បាទគេដាក់យំអង្គ
ตรงนี้นะคะเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะ อยู่ในก้อนหินที่ไม่มีวันหมดนะคะ เป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ อ่า ไว้ดื่มกินก็ได้นะคะ อาจจะเป็นบูชาไว้ก็ได้นะคะ แล้วก็กลับมาก็อันนี้เป็น เจดีย์เก่านะคะ ยังไม่เสร็จนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ